วันนี้แวะมาห้องสมุดเนาะ ในวันครู ซึ่งบรรยากาศ เงียบ สงัด เหมาะแก่การอ่านหนังสือ หรือนั่งสมาธินะจริงๆแล้ว ห้องสมุดชั้น 3 ท้องฟ้าจำลองเนี่ยนะน่าสนใจมากหนังสือเยอะแยะเลยเดี๋ยวจะพาไปชมเนาะ มีหนังสือที่ น่าสนใจ จำนวน น่าจะ หลักหมื่นเล่ม ถึงหรือเปล่าไม่แน่ใจแต่มันเยอะมากๆไม่แน่อาจจะเกินหมื่นด้วยซ้ำไป เดี๋ยวพาไปชมเนาะ เขียนได้ว่าหนังสือมี หลากหลายชนิดหลากหลายหมวดนะ ถามว่าทำไมเราถึงควรอ่านหนังสือ เพราะหนังสือจะทำให้เราได้แบบ เปิดหูเปิดตาเนาะ ทำความเข้าใจโอ้ยนิยายก็มีนะ นวนิยายเดี๋ยวนี้ทำเล่มเล็กน่าสนใจเนาะ พกติดตัวไปตรงนู้นตรงนี้ได้สบายเลยนะใครที่ชอบ นวนิยายก็มาได้นะครับ เล่มเท่าฝ่ามือเองเนาะ โอ้หนังสือ หมวดที่อาตมาสนใจมักจะอ่านที่สุดก็คงเป็นศาสนาปรัชญานะฮะ ส่วนเรื่องอื่นๆก็สนใจบ้างเล็กน้อย ก็มี ประวัติศาสตร์บ้างนะ เดี๋ยวลองดูว่าหนังสือเล่มไหนที่อาตมาสนใจเนาะ หนังสือเรียนภาษาอังกฤษก็มี หนังสือโอ้ยถามได้ตอบได้ภาษาอังกฤษก็มีเนี่ยในชีวิตประจำวัน โป๊ยเซียนก็มี นะครับหนังสือดีๆนี่เกี่ยวกับภาษาอังกฤษนะฮะ โอ้ นี่ใครครับเนี่ย ของคุณนินานะ คุณลานัดดา ปัจฉิมสวัสดิ์นะพูดถึง พูดภาษาอังกฤษ just speak out เดี๋ยวลองดูว่าเนื้อหาเป็นประมาณไหนนะ แม่หนังสือเล่มนี้ก็น่าสนใจนะ ทำเต็มที่แต่ไม่ซีเรียสนะเดี๋ยวดูว่าเนื้อหาประมาณไหนนะของอาจารย์ไพศาลนะพระอาจารย์ไพศาลวิสาโรนะครับ ตรงนี้เลย เล่มไหนอีกดี เล่มไหนดีเล่มไหนดี ผีมีจริงด้วยโอ้โห หนังสือชื่อผีมีจริงนะครับ เดี๋ยวเราดู เล่มไหนอีกดีครับโอ้โห เยอะไหม ดูแต่ละชั้นอ่ะโอ้โห เยอะแยะเลยฮะ ทำไมเราถึงควรต้องอ่านหนังสือหรอ เพราะว่าการอ่านหนังสือเป็นการ ได้เชื่อมต่อความรู้ความเข้าใจของเรา กับผู้เขียนเนาะ ผู้เขียนกลั่นกรองประสบการณ์ความรู้ความคิด ความเชื่อของเขา ถ่ายทอดให้เรามันเป็นโอกาส ที่เราจะได้ รับประสบการณ์ความรู้ต่างๆจากเขา โดยที่เราอาจจะไม่ได้ไป ลงสนามเรียนรู้ด้วยตนเอง ซึ่งบางทีเนี่ยต้องใช้เวลานานเป็น10 10 ปีเพื่อจะรู้และเข้าใจอะไรบางอย่าง แต่เขาย่อยมา เขาหยิบมา ที่เป็นสาระที่เป็นแก่นให้กับเรา เดี๋ยว ให้เห็นตัวอย่างดีกว่าเนาะ เหมือนตรงนี้นะ เหมือนตรงนี้เลย หนังสือภาษาอังกฤษที่หยิบยกมาเมื่อกี้นะฮะ เขาบอกว่าถ้าฟังไม่เข้าใจ ก็ถามประมาณอย่างนี้ได้ไหม Could you please say that again นะพูดมาอีกครั้งได้ไหมคะ Again please ก็ได้ หรือ อะไรนะ Pardon me นะ Pardon me Excuse me หรือ Sorry please นะ Sorry please อันนี้ก็ เนี่ยก็เป็นความรู้ที่ เราก็หาได้เลยเปิดได้เลย สมัยนี้อาจจะเปิดอินเทอร์เน็ตใช่ไหมฮะ แต่จริงๆแล้วเราสามารถจะ ค้นคว้าจากหนังสือก็ได้นะ หนังสือเล่มนี้นอกจากมีความรู้แล้วก็มีประสบการณ์ของ คนเขียนด้วยนะว่าเขาไปเรียนอะไรที่ไหนได้เรียนรู้อะไรบ้าง แน่นอนว่าเราคงไม่สามารถจะไปหาข้อมูลอย่างละเอียดในเชิงประวัติของเขานี่นะ จากที่อื่นได้ถ้าไม่ใช่หนังสือที่เขาตั้งใจเขียนออกมาเนาะ ออกแบบสวยด้วยนะครับ นี่ได้รู้เลยว่าคุณนินาเมื่อกี้นะ ไปเรียนจบที่อเมริกามาด้วยไม่ธรรมดา เรามาดูตรงนี้ดีกว่าภาษาอังกฤษผิดบ่อยนะ หน้า155มีอะไรน่าสนใจ ดูตัวอย่างประโยคนี้ Could you send me home ไปส่งฉันที่บ้านได้ไหมใช่ไหม เอาจริงๆแล้วอันนี้ผิดตรงไหนครับ ทีนี้ประเด็นมันอยู่ที่ว่า มันมีคำว่า send me home ใช่ไหม กับ take me home ความหมายต่างกันนะ send me home หมายถึง ส่งไปรษณีย์ หรือเรียกรถไปส่งใช่ไหม ส่วน take me home หรือ take you home เนี่ย แปลว่าขับรถไปส่งเอง น่าสนใจไหมโยม ไอ้อย่างเงี้ย เราอาจจะไม่ได้สามารถหาได้ที่ทั่วไปเนาะอันนี้คนเขาพูดจากประสบการณ์ของเขานะ บางทีก็จะเจอในอินเทอร์เน็ตบ้างหรือไม่เจอบ้างแล้วแต่ แต่ที่สำคัญคือ คนที่เขามีความรู้เขาก็แชร์ประสบการณ์ของเขา ลงในหนังสือแล้วก็เก็บเกี่ยวได้สบายๆอย่างนี้เป็นต้น ในฐานะเป็นยูทูบเบอร์สายธรรมะ บางทีเนี่ยคิดประเด็นไม่ออกหรือไม่รู้จะพูดอะไรก็ฟังธรรมะจากอาจารย์ไพศาลวิสาโร หรือบางทีก็อ่านหนังสือของท่านก็ได้ประเด็น ไปขบคิด ไปเขียนหรือไปพูด หรือว่ายิ่งทำเป็นคลิปลงใน YouTube เดี๋ยวเรามาดูนะเดี๋ยวเรามาดูว่าเฮ้ มีข้อความไหนที่น่าสนใจที่จะทำเป็นคลิปต่อไปได้บ้าง จากหนังสือเล่มที่หยิบมาเมื่อกี้เนาะทำเต็มที่แต่ไม่ซีเรียส ว้าวสิ่งนี้น่าสนใจมากเลย สิ่งที่ถือว่าเป็นความสำเร็จในวันนี้ มักจะหว่านเพาะปัญหา หรือเป็นที่มาของความล้มเหลวในวันหน้า เพราะไม่มีอะไรได้มาเปล่าๆ ความสำเร็จทุกอย่างนอกจากจะได้มาด้วยการลงทุนลงแรงแล้ว เมื่อได้มาแล้วก็เป็นภาระที่ต้องรักษา ยิ่งสำเร็จมากก็ยิ่งเป็นภาระมาก ว้าว มันเปิดโลกเลยโยม เห็นด้วยไหมโยม บางครั้งเราคิดว่า ความสำเร็จมันดีใช่ไหม แต่ได้ความสำเร็จมาแล้วเป็นไง ก็ต้องรักษามันต้องดูแลมัน เช่นเราสร้างบ้านเสร็จ ก็ต้อง ปัดกวาดเช็ดถู ทำความสะอาดประการต่างๆ ถ้ามันพังก็ต้องซ่อม ใช่ไหม อย่างนี้เป็นต้น หรือเรามีครอบครัวมีลูกมีหลานก็ต้องดูแลลูกหลานดูแลครอบครัวกลายเป็นภาระอีก ซื้อรถมาเนาะอุตส่าห์หาเงินเก็บเงินซื้อรถ ได้รถมาแล้วเป็นไงต้องเช็ดต้องล้างต้อง จ่ายค่าประกัน หรือต้องซ่อมแซม อย่างนี้เป็นต้นก็เป็นภาระอีก ก็ประมาณนี้แล้วกันอันนี้ก็คือสิ่งที่เราจะได้จากการหมั่นอ่านหนังสือ ได้แง่คิดมุมมองประสบการณ์จากผู้อื่นแล้วเก็บเกี่ยวมาต่อยอดเป็นของตัวเอง เจริญพร